สวัสดีค่ะ ปลื้มนะคะระยองอีซูซุเซลค่ะ สาขาสะพานสี่ปลวกแดงนะคะ วันนี้นะคะปลื้มจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูรถนะคะเจ้าคันนี้เลยนะคะ คันนี้แคป 1.9 SDA นะคะ ลูกค้าขอแบบเดิมๆ clean นะคะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มลูกค้าดูนะคะ
เติมเลย
ว่าลูกค้าคันนี้นะคะ เขาติดตั้งอุปกรณ์ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มดำนะคะ ข้างหน้านะคะ 40 นะคะ รอบคัน 60 นะคะ ก็ไม่มืดมากนะคะกำลังดี บอกแล้วว่าลูกค้าคันนี้วัยรุ่นสร้างตัว ติดกันศาสตร์ให้นะคะ เดิมๆคลีนนะคะ คันนี้ก็มีกระบะ liner ให้พร้อมนะคะ คันนี้นะคะลูกค้านะคะเป็นวัยรุ่นสร้างตัวอายุของลูกค้านะคะแค่ 23 ปีเอง ลูกค้านะคะออกรถคันนี้ 5,800 บาทนะคะ 5,800 บาท ลูกค้านะคะไม่ต้องเซ็นค่ะไม่ต้องเซ็นลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถนะคะ
ร่วงเลย
อยากจะแต่งอยากจะเดิมๆนะคะ ก็โทรเข้ามาหาปลื้มนะคะ พี่ปลื้มจัดได้ทุกโปรค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ